สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับปัญหาสำหรับคนที่ ซื้อเครื่อง High Volt มาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่ที่เป็นตระกูล High Volt นะครับ SOROTEC ฟ้าขาว นู่นนี่นั่นนะครับ หลายยี่ห้อหลายค่าย ถ้าเป็นตระกูลแบบนี้ตระกูล Switching High Volt นะครับ ปัญหาที่ทุกคนจะเจอและกลัวก็คือว่านะครับมันจะมีไฟออกมาทาง PV ทั้งที่เรายังไม่ต่อแผงเข้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมเปิด test เครื่อง run ให้ลูกค้าอยู่นี่ไม่ได้ต่อแผงเข้านะครับ แต่ทุกคนจะเจอว่ามันเหมือนจะมีไฟออกมาฝั่ง PV ทั้งที่เรายังไม่ต่ออะไรเลย เดี๋ยวจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม นี่นะเห็นไหม นี่ นะครับ เมื่อเอาไขควงเช็คไฟมาดูเนี่ยนะครับ มาจิ้มดูนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือนจะมีไฟออกนะครับ ที่จริงมันก็มีไฟออกจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะครับ เนื่องจากด้วยระบบการทำงานของ Switching High Volt เนี่ย ไฟ PV ที่เข้าไปบอร์ด boost MPPT เนี่ยนะครับ มันก็จะ boost ขึ้นเป็นไฟราวๆ 400 โวลต์เข้าสู่ระบบ แต่ในไอ้ส่วนใน 400 โวลต์ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ boost จากตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ที่เข้าไปนะครับ ก็จะถูก boost จากแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นเป็นแรงดัน 380 โวลต์นะครับ 380 ถึง 400 โวลต์ มันก็จุดเดียวกันกับที่ PV boost ขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไอ้ไฟส่วนหนึ่งที่ boost จากแบตนี่แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเดียวกัน ไฟที่ boost ขึ้นจากแบตมันก็ย้อนออกมาฝั่งนี้ได้เหมือนกัน แต่มันจะย้อนออกมาแค่ครึ่งซีกนะครับ มันไม่ได้ย้อนออกมาเต็มๆนะครับ มันเป็นระบบ switching high volt ถ้าเป็นไฟสูงเนี่ย เมื่อเราไขควงเช็คไฟไปจิ้มแบบนี้นะครับ หรือเอามือไปแตะนะครับ ถามว่ามันอาจจะช็อตเราไหม มันก็อาจจะช็อตเราได้ แต่ถามว่าแผงนะครับ แผงมันจะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะครับ หลายคนนะครับคงกลัวว่าไฟตรงนี้มันจะย้อนไปที่แผงนะครับ ที่จริงนะครับ ไฟมันไม่ได้ออกมาเต็มๆนะครับ มันออกมาเป็นครึ่งซีกนะครับ ออกมาแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราวัดรวมกันแล้วนะครับ นี่เห็นไหมตั้งย่าน DC วัดรวมให้ดู เห็นไหมมันมีแค่ 20 โวลต์นะครับ ที่จริงมันเป็นโวลต์ลอยโวลต์หลวมเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไฟแค่นี้นะครับ ถ้าย้อนไปแผงเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับแผง เพราะฉะนั้นใครที่ห่วงว่าแผงมันจะพัง มันจะเสีย มันไม่พังนะครับ มันไม่พังนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะ เปิดเครื่องไว้แบบนี้ แล้วก็ไปจับไปต่อนะครับ เทคนิคการต่อเครื่องเนี่ย เราจะยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ยังไม่ต้องรันเครื่องใดๆนะครับ ต่อ AC เข้าต่อแบตเข้าแต่ยังไม่ต้องยกเบรกเกอร์ขึ้น ให้เราต่อทุกอย่างเสร็จก่อนก็ค่อยเริ่มเปิดระบบนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดเครื่องไว้แล้วมาต่ออย่างนี้ มันเสี่ยงอันตรายมากนะครับ นอกจากจะเสี่ยงช็อตเราแล้วนะครับ มันยังเสี่ยงที่ว่าเวลาเรานะครับเคยเจอเหตุการณ์จริงนะครับ หลายคนเจอมากับตัวนะครับ หลายหลายคนด้วยนะครับ เปิดเครื่องรันไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาไขควงเนี่ยไปขันสาย PV นะครับ ปรากฏว่าไอ้ไขควงที่เป็นโลหะตรงเนี้ย มันสัมผัสกับ เคสของเครื่องสัมผัสกับโครงแล้วปลายเนี่ยเราก็ไปขันสายขั้วบวกหรือขั้วลบอยู่นะครับมันก็ทำให้เครื่องช็อตได้เลยเนื่องจากว่าไอ้ไฟที่ย้อนออกมาตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเราลัดวงจรมันเข้ากาวของเครื่องนั่นเองมันก็ทำให้ระบบด้านในช็อตเสียหายเลยพังเลยก็มีนะครับระเบิดตุ่มตามเลยนะครับเพราะฉะนั้น วิธีใช้เครื่องนะครับเราก็ควรที่จะต่ออะไรให้เสร็จทุกอย่างก่อนค่อยเปิด รันเครื่องไม่ใช่ว่าเปิดแล้วมาต่อทีหลังแบบนี้เสี่ยงมากอันตรายมากนะครับย้ำอีกที นะครับเรียกได้ว่าตระกูลเครื่องไฮบริดตระกูลแบบเนี้ยไฮโวลต์แบบเนี้ยทุกเครื่องที่ผ่านมือผมแล้วกันนะครับไฟออกแบบนี้หมดนะครับไม่ว่าจะเครื่องใหม่เครื่องเก่าไม่ต้องตกใจนะครับมันมีไฟออกมาแบบนี้หมดนะครับแต่มันไม่ได้มีไฟออกมาทั้งสองเส้นย้อนไปหาแผงมันไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องห่วงว่าแผงจะเสียหายนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นนะครับไฟจุดนี้ก็เป็นอันตรายกับเราได้เหมือนกันควรที่จะต่อระบบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเปิดเครื่องรันนะครับนะย้ำอีกทีเป็นแบบนี้กันทุกเครื่องแล้วก็เป็นเรื่องปกติไม่ต้องห่วงว่าไม่ต้องตกใจว่าเครื่องตัวเองมีปัญหานะครับเครื่องใหม่ๆมาแกะกล่องมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเนื่องด้วยระบบทำงานมันมาแบบนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ